สวัสดีครับ อยู่กับผม boru Challenger ก็สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็เป็นเช้าอันสดใสนะฮะ ก็มีอากาศเย็นเล็กน้อยค่อนข้างถึงปานกลางนะครับ รู้ว่าหลายคนคงอาจจะไม่อาบน้ำกันนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันหนาวนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ <laughs> อันนี้ผมจะมาบอกวิธีการคลายหนาวกันนะครับ ผมมีวิธีหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยหลายๆคนแบบเอ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยอาบน้ำทำไมอาบน้ำมันแบบเอ้ยน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ถ้าบางคนไม่มีล่ะทำยังไงนะครับ เชื่อผมนะฮะ Aerobic shower เชื่อผมใช้ได้แน่นอน เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเนื่องจากเกิดสถานการณ์โควิดที่เราก็รู้ๆกันดีนะครับทำให้ทีมงาน Challenger เนี่ยไม่สามารถที่จะมาถ่ายคลิปกันได้นะครับ เราเนี่ยจะมีการนัดถ่ายคลิปอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราควรจะถ่ายตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ นี่ก็มาวันที่ 14 แล้วนะครับ ก็เกือบจะ 1 อาทิตย์แล้วที่เราจะไม่ได้มีแบบคอนเทนต์ลงนะครับ หรือว่ามีคลิปอะไรที่ลงไปในช่องนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือเราทางทีมงานเราประชุมกันว่า ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยคอยๆเขาเรียกไงคือแบบมีคอนเทนต์อะไรก็แบบช่วยกันทำนะฮะ ก็คือบางคนนึงก็ไปถ่ายสถานที่บางคนนึงก็ไปถ่ายอีกที่นึง บางคนก็อยากทำอะไรก็ถ่ายแล้วก็ส่งมาแล้วก็ตัดต่อลงในช่องอะไรประมาณนี้นะครับ เราจะกระจายงานกันประมาณนี้นะครับทำให้ว่าคลิปเราเนี่ยมันแบบไหลลื่นต่อแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยคิดว่าเราไม่ได้เราแบบหายไปไหนอะไรอย่างงี้เราไม่ได้หายนะครับ แต่แค่ว่าเรายังติดสถานการณ์โควิดอยู่ ก็เลยทำให้แบบมาถ่ายคลิปกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับการรีวิวอะไรของหรืออะไรแบบคลิปต่างๆ ที่พอที่จะทำกันได้นะครับ ก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ โดยที่ว่าจะไม่แบบว่าขาดตอนหรือแบบว่าแบบChallenger เราหายไปไหนอะไรอย่างงี้คือไม่มีนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีมาแหละ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ อาจจะขอพักสักแป๊บหนึ่งนะครับจะไม่ได้หายไปไหนนะ แต่อาจจะแบบพักเพื่อที่จะดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ถ้าสถานการณ์โอเคแล้วเนี่ยเราก็จะนัดมาถ่ายกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ถ้าเกิดสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่โอเค พวกเราก็ต้องอาจจะแบบเดือนนี้อาจจะต้องขอพักแล้วอาจจะไปอีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเดือนกุมภานะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปกันที่ช่วงกุมภาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีงานบีบีกันด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่พลาดแน่นอนนะฮะ การแถลงการณ์ของผมเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ ก็คือไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าจะมาแจ้งให้ได้ทราบว่าทาง Challenger เราเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะ ไม่หนีไม่มีไม่จ่ายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่แค่ว่าเรายังติดสถานการณ์โควิดอยู่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมาถ่ายคลิปกันได้นะครับแต่ก็คงจะมีคลิปให้ท่านได้รับชมนั่นแหละเป็นเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็นแบบ อยู่บ้านคนอาจจะทำอะไรกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละ ก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนติดตาม Challenger นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะฮะ กด Subscribe กด แชร์หรืออะไรต่างๆนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ เพราะผมพูดไม่ออกแล้วนะครับ เพราะคือแบบหนาวจนแบบความคิดนี่ตื้อตึงหมดแล้ว ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมก็ขอฝาก ช่อง Challenger น้อยๆไว้ในดวงใจของทุกท่านด้วยนะครับก็คงจะมีคอนเทนต์อะไรสนุกๆแน่นอนนะครับสำหรับปีนี้นะครับเพราะว่าที่ผมเคยสัญญาไปปีที่แล้วว่าจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมานะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับอย่าหายไปไหนกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย